สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยไม่ต้องแปลกใจนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศในงานมาเล่นมุกหรือว่า street art ที่มุกนี่แหละที่แบบลงคลิปช้าเหลือเกินนี่ไงเนี่ยมาเจอภาพแมวอันนี้เขาไม่ได้วาดให้เรานะแต่คือภาพเขาสวยนะ แต่ว่าไม่มีเงินซื้อแต่ว่าขายออกเลยนะเนี่ยคือสวยมากเลย นาทีนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ลงคลิปช้าแล้วก็พากย์ไม่รู้เรื่องด้วยคลิปวันนี้ก็คือสั้นกระจิ้วเดียวจริงๆเช้าๆวันนี้ค่อนข้างมีความอึกทึกครึกโครมเพราะฉะนั้นก็คือเปิดมาตอนที่เจ้าเสืออายนอนเลยบรรยากาศในวันนี้ที่เขาบอกว่าจะหนาวก็เหมือนจะหนาวอยู่แต่ก็ร้อนเหมือนเดิมแม่คุณเราก็ช่างนอนเป็นกุลสตรีไทยเหลือเกินไอ้เขาก็จะนอนข้างๆกันกับทาสนี้แหละเนาะก็คือสบายใจลืมตามาก็จะเจอเขาปิ้งปิ้งสบตาใส่กันตลอดตื่นมาก็ขอบีบขี้เกียจสักนิดนึงเนาะไม่ว่าจะเป็นคนหรือแมวหรือว่าเป็นแค่เราวะฉันตื่นฉันก็บีบขี้เกียจเหมือนกันนะอ่ะหลับอีกแล้ววันนี้แมวไม่ลงไปนอนข้างล่างเลยนะทุกตัวแมวก็จะเดินวนเวียนสลับที่นอนกันข้างบนบ้านหมดเลยไอ้ก็อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวแล้วทีนี้ลุกมาเจอแมวตัวนึงนอนอยู่ตรงนี้ก็ตอนแรกก็ตกใจคือกันเอ้าคือว่าไพ่อ๋อเจ้าเสี่ยวไปนี่เองนอนหลับตาสลึมสลือเสื่องซึมเป็นการหลับที่ดูระแวงเนาะหลับตาค้างหยีตาค้างอ่ะไหนๆก็ไหนแล้วก็คือขอกวนหน่อยได้ปะก็คือ คิดถึงนั่นแหละบอกว่าตอนเช้าไม่ได้เล่นด้วยเลยโอ้โหเจ๊กจิกเล็บแล้วดิก็เป็นแขนนี่คือทะลุถึงเส้นเลือดถึงปอดแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยโกรธอะไรกันปะเนี่ยพอผ่านไปสักพักเหมือนมีตัวตายตัวแทนเจ้าเสี่ยวฟูมาแทนที่เจ้าเสี่ยวอายเจ้าเสี่ยวอายไปไหนแล้วเนี่ยพอโนมหันหน้ามาดูหน่อยสะกิดแล้วสะกิดอีกสะกิดจนสี่ข้างเราจะหลุดแล้วมั้งเนี่ยพอโนมหันหน้ามาหันหน้ามานี่ไงอะเห็นแล้วชื่นใจแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือแม่เข้าเพิ่งตื่นนอนห้าวนอนอีกแล้วโดยปกติแล้วจะเห็นเจ้าเสือนอนอยู่ข้างนอกบ้านด้วยแต่ปรากฏว่าวันนี้ผิดปกติเพราะว่าเป็นเจ้าเสี่ยอาเลยก็เลยงงว่าแมวอยู่ไหนเดินเข้ามาหาเจออยู่ในห้องค่ะนอนได้ไงร้อนมากเลยนะห้องฉันนะกลัวแมวน้อยใจไงว่าเมื่อเช้านี้ไม่ได้เล่นด้วยก็คือเลยมาหยอกหรือว่าแมวมันคิดว่าดีแล้วว่าที่ไม่ได้เล่นเมื่อเช้านี้ก็คือไม่ต้องมาจับฉันแบบนี้นั้น สักพักไม่นานมันก็ถึงเวลากินข้าวของพวกเขาพวกเขารู้อะไรพวกเขาเลยออกมารอกันแถวนี้เนาะก็คือจะมีถ้วยหนึ่งที่ว่างนะก็คือของเจ้าเสี่ยวไปถามว่าไปอยู่ไหนไปนั่งอยู่ตรงนู้นก็คือไม่เดินมาเนาะเขาก็กินข้าวด้วยความอร่อยเนาะลาไปกับข้าวเย็นที่แสนอร่อยของพวกเขานะคะมาสั้นมากวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye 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 ไม่มากินข้าวข้าวหมดนะ